ออก
เอาอยู่5 คนแล้วฟอนอยู่คนเดียว
เอาใหม่โอ้ย
อ่ะ
เอาอยู่คนเดียว
สองคน
สองคน
มาฝั่งนี้
โอเค
เดี๋ยวรอฟอนต์ขึ้นมาก่อนนะคะ
อ่ะเราเลือกตัวแทนของคนที่จะมาเป่าฉุบข้างหน้าก่อนนะ
อ่ะได้ ใครดีขอปรึกษาก่อนนะคะขอประชุมก่อน
ปรึกษาอะไรอะเพื่อนมันมีอะไรให้ปรึกษา
ขอประชุมก่อน
เราจะมีกลยุทธ์
ยุทธด้วยเหรอคะ มันมีกลยุทธ์
ดู คุณจะดูโหงวเฮ้งเหรอ
เออ
ฝั่งเราชนะแน่นอนค่ะเรามีเจ้าแม่มูเตลู
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดตัวว่าสันหนา
นี่ฉันพกพระมาด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย คือเป็นตัวเต็งเลยนะในงาน
เป็นตัวเต็งอะไรตัวเต็งแพ้เป่าเป้าเดียวไปนั่งจ้ะ
เราเลือกได้แล้ว
เลือกได้แล้วเหมือนกัน
อย่าแล้วน้องเราว่า
น้อง
อ๋อโอเคงั้นเป็นอย่างนี้ก่อนเอาอย่างนี้ก่อน
ได้เป็นอย่างนี้ก่อนโอเคค่ะ
ตัวแทนของฝั่งคุณเป็นใครคะ
เว้
โอ้
ย
ซาจอง
ย ตัวแทนของฝั่งดิฉันก็เป็นน้องจ๋า
กติกาคือให้ข้างหน้านะคะเลือกฝั่งค่ะว่าคุณจะเลือกฝั่งใครว่าฝั่งใครจะเป็นผู้ชนะถ้าใครอยู่ฝั่งจ๋าเดินไปฝั่งจ๋าใครอยู่ฝั่งพระจังมาอยู่ฝั่งพระจังค่ะให้เราตัดสินใจ10
ใช่ ใช่
วินาทีค่ะ
เลือกเลยค่ะ
เลือกเลยค่ะ
ไม่ต้องอยู่ตามเพื่อนก็ได้ค่ะเผื่อเพื่อนแบบ
ไม่ต้องอยู่ตามเพื่อนใช่
โห เฮ้ย แบบฝั่งมูเตลูเขาเยอะเหมือนกันนะคะ
กดดันเหมือนกันนะคะเนี่ยกดดันเหรอ
อันนี้ ถ้าเกิดว่าฝั่งเราแพ้คือตรงนี้ไปหมดเลยนะใช่
ใช่ถ้าแพ้คือไปย
ไปยกทีมเลยนะ
กทีม
โอ้โห
อุ้ย
อย่าโกรธกันนะคะฝั่งเนี้ยกดดันหนักเลยพี่เราอย่าโกรธกันนะคะ
อุ้ย ไม่
อย่าโกรธกันนะคะเป็นเกม
แพ้ เราไม่เคลี้ยงขวดกันนะคะไม่เอา
ใช่ค่ะเราแบบว่าเป็นเกมสนุกสนุกเนาะ
มันเป็นเกมนะ
อ่ะ
ต้องชนะ
เอาเรื่องหันหลังหันหลัง
หันหลัง หันหลังหันหลังชนกันหันหลังชนกัน
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
ว่าไป
เครียดนะเอาจริง
อ่ะนับ1 2 3 โอ้ my god
ยกแผงค่ะ
คุณฝั่งนี้ขอแสดงความเสียใจด้วย
เราแพ้
ยกแผงจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เต็มแก่ bye bye
สุดยอด
bye bye
โอ้ย
ไป ไปเยอะเลยนะ
ไปเยอะด้วย
เราไปกันครึ่งเกินครึ่ง
ไปหมดแผงเลย
เกินครึ่ง
อ่ะ
น้ำตาตกในเลยตอนนี้
ยืนขึ้นนะคะยืนขึ้น
ยืนขึ้น
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งส่งปรึกษาเลยส่งใคร
ส่งตัวแทน ได้แล้วค่ะได้แล้วเหมือนกัน
อ่ะเลือกแล้วนะคะส่งตัวแทนออกมาข้างหน้าค่ะ
ไปเลยค่ะ
ทำ
นี่มันศึกแห่งจาบาจา
เอ้ยเราจะแข่งจำจาน อ่ะคุณพี่ทั้ง1 2 3 4 5 6 7ไม่1 2 3 4 5 6 7คนตรงนี้นะคะ
เจ็ดท่านที่เหลือเจ็ดท่านสุดท้าย
7ท่านที่เหลือ เลือกเลยค่ะ
จะมีคนเลือกเราไหมอะพี่คะเนี่ย
หนูว่าไม่มีใครเลือกฝั่งเราแน่
เลือกค่ะเลือกนะตอนนี้เลยค่ะ
เฮ้ย
คนเดียวนะคะ
ใช่
แม่
กดดันลงพี่
แม่ ใช่อยากสังหรณ์ว่าฝั่งไหนที่น้อยอะฝั่งไหน ไม่แน่วันนี้เราอาจจะดวงดีก็ได้นะ
เออเฮ้ย
ว้า
อ่ะสองคนสองคน
ว ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวเราค่ะ
โอ้ my god อ่ะเตรียมตัวค่ะหลังชนกัน
โอเคค่ะ
นับ1 2 3อะไรจะบอกเฮ้ย ต่อลมหายใจไปหนึ่ง
โอ๊ย
เอามานะนับ1 2 3
แข่งกันมาจ้า
นี่มันของสี จ่าบาจ่า อะไร สุดท้ายนะสุดท้ายนะนับ1 2 3
คุณพี่ขอบคุณที่เชื่อใจกันค่ะ
ดิฉันว่าฝั่งนี้มันแบบราหูอมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้โห เลือกทีมไม่ผิดค่ะคุณพี่
อีกแล้ว
รู้อนาคตแล้วไปค่ะเหลือแมตช์สุดท้าย
เหลือแมตช์สุดท้ายแมตช์หยุดโลก
แมตช์สุดท้ายคือฉันไม่มีคนมาอยู่ฝั่งนี้นะ ไม่มีนะคะไม่มีเลย
เธอ
เห็นแววงานจังเก้นปีนี้เลยนะคะ
โห ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ปล่อยยิงฉุบไม่เก่งเหมือนกัน
ฉันก็เหมือนกันเธอ
อ้าวงั้นไม่อยู่สักฝั่งเลยกัน
ไม่อยู่สักฝั่ง
โอเคค่ะ
คนที่เลือก
เลือกเลยค่ะ
เอ้ยคุณพี
ฝั่งน้ำหนึ่งมาห่นึ่งคนค่ะ
มาหนึ่งคน
เฮ้ยมัน
หนูจะเอา special box มาให้คุณพี่ให้ได้ค่ะ
เป็นลาง เป็นลางสังหรณ์แล้วเนี่ย
โอเคพร้อมนะคะคุณเพื่อนพร้อมนะคะ
ค่ะ
1 2 3
เฮ้ย ฉันบอกแล้วว่าฝั่งนี้มันลาหูอมอ่ะ เราสลับฝั่งไหม
เราอาจจะขึ้นอยู่กับฝั่ง
อ่ะเขาให้ได้สลับที่ได้ป่ะ
ใครอ่ะ
สลับฝั่งไงยืนฝั่งนี้ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวแพ้เลยเรา
เราแพ้เลย
อ่ะให้เขาเลือกก่อน
อ่ะ
จะส่งใครไปรอบนี้
เธอวางแผนไปมันก็ชุบข้างบนหัวไง
มันก็
เอาไป
ไปสะจังไป
ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เขาเห็น
อ้าว
ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ฝั่ง
เออ
มันได้อยู่ที่ฝั่งนี่แหละคุณพี่
เทอย่างนี้สิ
ถ้า special box ไม่ได้แจกนะ
เดี๋ยวแล้วถ้าเกิดไม่มีใครยืนฝั่งเดียวแล้วหนูแพ้ขึ้นมาก็คือไม่ได้ยกกลุ่มเลยนะรู้ยัง
ก็จะไม่ได้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
แสดงว่าชอบเชียร์มวยรองมา เอาเลยจับไป
มา หันหลังนะนะหนึ่งสอง
โอ้
โอ้ย มันเสมอค่ะมันเสมอ
เสมอใหม่
เอาใหม่นับหนึ่งสอง
มันไม่ได้อยู่ที่เรา
ว้าว Amazing
โอ้
ว้าว
คือลาหัวไม่ได้อมฝั่งนี้แต่อมพวกเรา
เฮ้ยไม่ใช่
รู้สึกช็อกหนูรู้สึกช็อกกับตัวเองมากเลยอะ
ไม่เราพวกเราเก็บแต้มบุญไว้งานจังเก้นโอ้
ใช่ ถือเคล็ดค่ะเราจะไปชนะกันที่งานนู้น
ใช่เราจะไปชนะกันวันจริง
เป็นกำลังใจให้ด้วย
อ่ะ
อ่ะ
ไปฟอนต์ไปแก้มือ
โอ้ย เลือกฝั่งเลยค่ะคุณพี่
เลือกฝั่งค่ะคุณพี่
อุ้ย
อุ้ย อ่ะเต็มตัวเต็มตัว
2-1นะตอนเนี้ย
ว้าวว้าวว้าวนับหนึ่งสองสาม
ลาหูไม่อมแล้ว
ก็คือใช้ดวงไปหมดแล้ว
ใส่หมดแล้ว
อ่ะ เราก็ได้ผู้ชนะ
ใช้ดวงหมดแล้ว
อยากเขามี special นิดนึงนะคะก็คือว่าอยากรับจากผู้ใด หกคนบนนี้เลือกเลยค่ะหนู
ตาหวาน
ตาหวาน
เออ ดวงหมดแล้วนะตอนนี้ไปงานแล้วฉันไม่ชนะแล้วนะ
ฮะโอ้
หมดแล้ว
ต้องไป
Special box กันนะคะ
เอาไว้ไปสะสมแต้มบุญกันใหม่
ไปสะสม
อุ้
อุ้ย
ย
คุณพี่กล่องมันเลอะค่ามากๆเลย
อ่ะ
กล่องเลอะค่ามาก
แต่ว่า ในช่วงนี้มันเป็น social distancing นะคะก็เลยเดี๋ยวจะ
ค่ะ
ส่งผ่านให้พี่ทีมงานให้ละกันนะคะ
อืม หรือว่าแบบ หรือ social distancing คือเราโยนให้เลยนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ส่งยังไงคะ ได้ค่ะไป
โอเคค่ะ
เราก็ได้ผู้โชคดีแล้วค่ะปรบมือ
เย้ เราได้ผู้เขาเรียกอะไรมีแต้มบุญสูง
ใช่มีแต้มบุญสูงอันนี้ก็ถือว่าเราแบบฝึกมือนะในการปล่อยยิงฉุบในงานจังเก้นนะ
ฝึกมือ
ใช่
เดี๋ยวฉันจะกลับไปฝึกปรือบ้าง
ได้
ฉันจะกลับไปฝึก
ฉันว่าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันกำลังจะหลับน่าจะหลับอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น
อ่ะเราเล่นเกมเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช
ใช่ค่ะแล้วก็
่
มา